สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยมาตามต่อแนวทางของปู่ขุนล่ะค่ะ กะมาในงานศพล่ะค่ะ งานศพเนาะบ้านข้างวัดเพิ่นเป็นงานศพ ก็เลยแวะเขามาหาปู่พอดีค่ะ เขามาแวะมาหาปู่เอาตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ งวดที่แล้วของปู่กับเขาแตกบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ สุดล็อกเงินล้าน เขาตรงๆ คลิปนี้ก็เลยมาตามต่อแนวทางให้ FC ได้เบิง ตัวเลขไปนำกันค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเกลำใจผ้าเข้าไปหา เบิ่งตัวเลขนำปู่ค่ะ
ชุดเต็ม
โอ้ชุดนี้เก่ง
อ๋อ สุดล็อกเงินล้านนี่เข้าตลอดเนาะปู่
ชุด แน่น ครับชุดเต็มชุดเต็มมันบ่แม่นมันเป็นตัว
บ่
ชุดเต็มชุดเต็มปู่ก็กลมให้ว่าแม่นบ่12แม่นบ่
กลับบ่ 21 21 21
เออ
แมน
21ติปู่
12มันตัวกลับ
ได้เบิ่งอยู่นะเอ้าเขาทั้งชุดเต็ม
มันเป็นตัวกลับ มันเป็นตัวกลับ
สุดเต็มกับสุดนี่สิมาตลอดบ่พลาดจักเทื่อ
แสดงว่าชุดสูตรโบราณนี่บ่ค่อยเข้าตัวงั้นเนาะ
สุดเต็มกับสุดล็อกเงินล้าน
สูตรโบราณกับเขาเด้
เออ แม่นบ่
สูตรโบราณกับ821นั่นเด้
821 3ตัว
อันเลขในกาลบาทเห็นไหมมันบ่จับออกมาซื่อๆมันบ่จับเอาซื่อๆไหม
อ๋อ อ๋อในหั้น
เลข ในเคียงไม้บวกเห็นไหม
เออ
ปูจับออกบ่ถือไหม
เออ อันนี้ก็
แต่ว่าเขายังบอกว่าให้ FC นี่เบิ่งในเคียงไม้บวกนำจับเอานำ
จับเอานำ
อาเทียปูจับบ่ถือก็เขียนไว้ให้อยู่นี่เลข
อืม
สูตรมัน
เขียนขีดเป็นช่องเป็นช่องไว้ให้อยู่
เนี่ย 821 เออยังเขียนเป็นเคียงไม้บวกเป็นล็อกเป็นล็อกไปอยู่นี่
ปู่เขียนเป็นช่องให้อยู่ ไปจับเอา
ไปจับเอาอัน
ถ้าจะจับ
อยู่สุดหนึ่งอันมัน
ชุด
821ตรงๆเลย แต่ปูบ่ได้จับไปจับเอา
เออ
ตัวใดล่ะ จับเอา35 315ไปพุ่น
ว่างั้นชุดโค้งปู่บ่ได้จับซุมนี้ไปดีเนาะ
บ่ได้ถอดชุดนี้
บ่ได้ถอดอีหลีเด้อแม่นอีหลีเออซั่นเอาแต่มันนี่ใครอยู่เห็นอยู่เห็นของปู่อยู่
ถอดตามันบ่ได้ถอดออกไปโค้งสุดท้าย มัน
อ้าวปู่บ่ได้ถอดตัวนี่
บ่ได้ถอดออก
ชุดโค้ง
ลังเที่ยวก็ถอดออกไปลังเที่ยวก็บ่ถอด
ชุดนี่ละชุดล็อกเงินล้านกับชุดเต็มนี่ละบ่พลาดบ่หลุดจักเทื่อ
อืม
เป็นชุดเจ๋งคู่กันมาตลอด
สิเป็นปีแล้วสิเข้าเป็นปีแล้ว
เก่งจับคู่ถอดคู่ได้คือเอาออกได้
มันก็บ่ ชุดล็อกเงินล้านบ่มากมายเด้บ่หลายคู่เด้นะปู่นี่
ถอดครัวเนาะปูเนาะ
มันก็อยู่ไผอยู่มันเนาะ
เอออยู่ไผอยู่มัน
อยู่บนอยู่ล่างมันก็เก่าคู่
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันโดนๆมันยังกลับทีนึงกลับมันผิดทางคือจังเก่าหนึ่ง
บนกะ
91
กลับโตะส่วนมากมันจะออกตรง
แม่นแม่นส่วนมากมัน
ๆงวดนี้ให้เน้นล่างหนักๆนี่เห็นบ่เขียนลายแดงครึ่งๆลงไปหลายๆ
เออ อ๋อ
บนมีสามคู่หนึ่ง
จับรางไปเลยติปู่
ล่างให้จัดหนักไปเลย
อ๋อ ลางปูขีดเส้นให้นี่ทุกตัวเลยเนาะ
ทุกตัวมีตัวเดียวเก็ดหานั่นมันบ่คือหมู่คือมันสิเป็นตัวแตกก็บ่จัก
ล่ะ สุดลาง
ส่วนล่างนี่เน้นในหมดนั่นหกไอ้เก็ดคู่แปดคู่นั่น
อยู่ในนี้ละ
แต่ว่าตัวเน้นก็คือตัวกลมนั่นล่ะเจ็ดเก้ามันเป็นคือเก่าไหมมันเป็นตัวเก่าไหม
ทั้งล่างทั้ง
เที่ยวก่อนล่างก็วิ่งตัวนี้ละเจ็ดเก้านี่ละ
เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดมันเข้ามาตลอดเนาะปู่เนาะ
แล้วเที่ยวนี้
เจ็ดเจ็ดนี่บ่ถิ่มจักเที่ย
คือชุดล่างนี่ เอา จัดตั้งแต่68มาเลย ตัวหาเจ็ดนั่นแล้วแต่สิจัดหน่อยจัดหลายก็แล้วแต่แต่ว่าตัวเก่งตัวนั่นก็คือ
เอา เออ จับไปเลยเนาะปู่
เจ็ดเก้า คิดว่าลางแตกคักๆเที่ยวนี้อีก
ที่ งวดนี้แม่นบ่ปู่
หนึ่ง หนึ่งกะไอ้บนกับฟันสามคู่ตอนนั้นล่ะหมู่นั้นก็แล้วแต่สิจัดเอาแต่ว่าลาง มันว่าตัด มันตัดให้ตัวเดียวซุมนั้นมันหนามาหมดนะซุมนั้นมันหนามาบ่หนามาก็เลยบ่ขีด
อืม
อืม
ซุมบน ซุมล่างมีจังซั่น
เอาไปจับเอาเนาะปูเนาะกัน
มาเลยเอาไปจับเอาเลยตัดเอาเลยไผเก่ง
ถ้าบ่มักคู่ปู
ผู้จับให้แล้ว
เบิ่งเด้อครับเด้อบาดนี้
ไปตัดสินใจเอาผู้จับให้แล้วคือจังหกคือจัง46มันก็เป็นเลขคู่เนี่ยผู้ว่ามักผู้ก็เลยบ่เอาน้ำเขามันก็มาออกอีหลี
อ่า แม่นปู่ เออ
ถือว่าปูเอามานี่มีแต่คู่เก่งๆแหละแน่นี่แต่มันสิไปแตกคู่ใดเท่านั้นล่ะ
46เนาะ อืม อืม
ให้เอาให้เรียกเอา
เอาเว้าคือกันก็เป็นเจใหญ่นี่เจใหญ่ก็ว่า46บ่มักก็ตัดถิ่มเลย
ก็ตัดคือกัน <laughs> เอาเลขคู่
บ่มัก 46บ่นี่แหม
มันบ่มักเนาะ
เออเอาปู่เขียนมาให้จังได๋ก็เอาไปนำปู่ตัว
มันก็แม่นอยู่
ผมก็ว่าซั่นเด้ปู่
ถ้าปู่เป็นผู้เขียนก็ยังบ่มักเนาะ
เนี่ยปู่เขียนก็บ่มักนี่ๆเจใหญ่ว่า
ยังเขียนลงไปตามนั้นมันซื่อๆเด้ล่ะ
เอ้ย เจใหญ่ว่าบ่มักดอก46ตัดออกเลย
เขียนลงไปตามสูตรมันซื่อๆแม่งห่วย
เอ้า คือกันแท้ซั่นดอกว่า
เขียนสูตรลงสูตรมันลงมาจังไดก็เขียนไป
มันมาอังใดก็เลยเขียนลงไปแต่ว่าบ่มัก
แต่ยังบ่มัก
แต่บ่มักปู่บ่มัก
มันคันเข้าเนาะปูมันมาตามสูตรเนาะ
มันเป็นผักเขามันมานำสูตร
อืมมานำสูตรมันอยู่แล้วเนาะ
มันมานำสูตรเฮาบ่มักแต่ว่าสูตรมันมาคือว่าล่ะ
<laughs> เออมัน
สุดเต็มกับล็อกเงินล้านนี่หนีบ่เกินรอบเดียว
อืม
สูตรมาปานใดก็ตัดออกดิปูว่าหันก็ได้
คนบ่ค่อยมักสิเบิ่งเพราะว่ามันหลายโตเรื่องของเรื่อง
ชุดเต็มชุดเต็ม
สุดเต็มกับสุด
เออแม่นอยู่สูตรเต็มแต่ว่าก็บอกอยู่เดะน่ะบอก FC บอกว่าให้เน้นเอา
ก็เน้นเอา
ก็ถอดเอาตัว
เลือกเอา
ฟันเอาไผเอามันแม่นเนาะเรียกเอามันจับให้แล้วจับให้ถึกแล้ว
เออเรียกเอาของปู่เนาะเออ เอามาเบิดนี่ก็ บ่มักตัวนี้
แต่ว่าสิเอาถึกบ่
คือจังปู่ว่านั่นแหละเห็นบ่6 46บ่มักนี่เห็นบ่นั่นบ่มัก46บ่เอา
เอาบ่ถึกก็คือบ่ถึกไปเลย
เออ
มันมาตาม
เออ
มันมาตามสูตรแล้ว
สูตรแล้วก็ปล่อยไปตามสูตรแม่นบ่ล่ะ
ปล่อยตามนั้น
อืม
ถ้าบ่มักก็ตัดออก
ลางเที่ยปู่ก็ กลมเอาแล้วก็บ่ซื้อคือ12เห็นบ่ว่ามันซื้อมานะตามมาโดนแล้วแต่ว่าลอตเตอรี่ได้6ใบอยู่แต่ว่าหังมีแต่12ซื้อมันเป็นบนตัวละมันก็บ่ได้
แม่นอยู่ อ๋อ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
มันบ่แม่นเลขล่างเนาะ
เลขท้าย 3ตัวของปู่4ใบ
เอ้า
เป็น812เต็มๆเลยขาดทั้งหน้า3ตัวเหยียบมันจางแต่วานมาฟ้อนยังว่า
โอ้ที่
ถึง3
สาม
812
ตัวหลัง
ตัวหลังนี่เขาเล่นบ่ปู
เขาเลยทั้งหน้าบ่เขา
812
เดี๋ยว
อ๋อ
สามตัวหน้าพลาดไปว่าเป็นหยังปูเดี๋ยวก็มาใหม่
มันไกลแล้วมันไกลแล้ว
ใกล้ละ
จ่อแล้วเหลืออีกสามตัวปู่
ไปบัดนี้เฮาก็
เหลืออีกสามตัว
ซ้ำนี่ล่ะ FC ไปตัดเอาก็ได้ดอก ค่ะ ตัวเลขก็ได้เบิ่งได้ฟังไปนำปู่แล้วค่ะ ปู่จัดให้แล้วต่องวด สุดล็อกเงินล้านค่ะ งวดที่แล้วของปู่เขา บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ ตัวตรง 12 12 บน 46 ล่างค่ะ สุดเต็มของปู่ ปู่ก็ได้ส่งตัวเลขให้เจลำไยดอกค่ะทางโทรศัพท์เนาะ เจลำไยก็เปิดเบิ่งก็ได้เขียนลงอยู่ เขียนลงกระดาษ ก็สิเขียนบ่หมดทุกตัวละค่ะ เดี๋ยวจังไดพาไปเบิ่งตัวเลขย้ำโค้งสุดท้ายอีกค่ะ สุดของปู่ สุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะ สุดเจ๋งสุดประจำของปู่ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยง จับถูกก็ได้ จับบ่ถูกก็บ่ได้ค่ะ แต่ตัวเลขก็อยู่ในหั้นล่ะค่ะ ตะมาตามสูตรทุกรอบค่ะ คลิปนี้เจลำไยบ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ กับสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ